สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมากินลูกอะไรเนี่ย เรียกลูกอะไร
พารอน
พาลอน
พารอน
พาลอน ภาษาสเวนพาลอน แต่บ้านเราเขาเรียก
จะ
สาลี่ เนี่ย มันเหมือนสาลี่บ้านเรามาก แต่เขาก็เรียกสาลี่แหละที่บ้านเรา แต่ที่นี่เรียกพาลอน
จริงๆ
เนาะ
สาลีสาลี
แล้วลองชิมดูมา อ่ะ มาอย่าชิมดูด้วยเปลือกมัน
โอ้ย
<laughs> เป็นอย่างนี้ อ่ะลูกกรอบๆดีกว่า
อู้
ลูกนี้ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ มันจะกรอบมากเลย
เย็นมากๆ
มันจะเหมือนมันแจวบวกสาลี่ นี่ดังกั๊วเลย เห็นบ่ อย่างนี้ คนไทยที่อยู่ต่างแดน อาจจะรู้ว่าเป็นพืชเมืองหนาว อาจจะเคยกินแล้ว แต่ว่า คนไทยที่อยู่ประเทศไทยน่ะ หาซื้อได้ที่ไหน ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ลองกินดูกรอบไหม
ขอบคุณค่ะ กรอบ
อืม อันนั้นกรอบ
ก็ยัง
รสชาติเป็นยังไงหวาน
หวานจริงๆ
หวานกรอบหอม ดังแกรกเลย
โอ้ยกระโดดหน่อย
อืม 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 แม่ลูกสายกิน หอมไหม อืม <laughs> อร่อยมากเลยรสชาติ หวาน มันจะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนะสองอันเนี้ย
มันอร่อยจริงๆ
อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ สายพันธุ์นี้จะถูก ถูกลงมาหน่อยจ้ะ
อันนี้
ราคาถูกกว่า
อันนี้ฉันไม่ชอบ
อืม คนก็ไม่นิยมกินเท่าไหร่
อันนี้อร่อยจริง
มันถูกมันก็ไม่อร่อยเท่าอันนี้เนาะ ใช่ไหมมายาอันไหนอร่อยกว่ากันสองอันนี้
อันนี้
อันนี้ใช่ไหมเด็กยังรู้เลย มาลอง เทียบให้ดูให้เห็น กัดเลยนะ กรอบเหมือนกันแต่ อืม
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 ไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอา
กรอบเหมือนกันรสชาติ หวานเหมือนกัน ชื่นใจเหมือนกันแต่ว่า อันนี้อร่อยกว่าอ่ะ อืม
ฮะ
สรรพคุณ ประโยชน์คือ ต้านสารอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณ แก้กระหาย แล้วก็มีประโยชน์อีกมากมาย ผลไม้ประโยชน์ กิน
โอ้โหแม่
อืม หน่อยจ้ะ
นมนมนม โอ้ยเย็น
เย็นอร่อยแช่ตู้เย็นไว้ เห็นไหมความแตกต่าง ลูกมันจะแตกต่างกันเนาะให้ดูให้ดู ความแตกต่างหนึ่งลูกมันเป็นอย่างนี้ ดู ความแตกต่าง
อ่ะอันนี้อร่อย
สายพันธุ์สายพันธุ์แตกต่างกัน
อืม
แต่ก็พอกินได้อะ ถูกถูกกว่ากันหน่อย มันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่เนาะ มันก็อร่อยอยู่แต่ว่า
ดูดิ
อันนี้จะอร่อยกว่าเท่านั้นเองเนาะอันนี้จะอร่อยกว่าเท่านั้นเองเนี่ย
อันนี้อร่อยแม่
อืม เด็กๆคนส่วนใหญ่จะชอบรสนี้ <laughs> ถามว่าเลวร้ายไหมไม่เลวร้ายนะ
อืม
โอเคอยู่คุณเนี่ย เดี๋ยวขอกินลูกเหลืองดูสิ <laughs>
เหลืองโอ้ย
ลูกเหลืองสุก มันไม่ได้สุกนะมันมันก็สุกนั่นแหละ
อันนี้อยู่นี่
อืม มันสุกนี่แหละมันถึงไม่ไม่แข็งค่ะมันนุ่มหน่อยนึง อืม
ใช่ไหมเนี่ย
แต่ถ้ามันสุกแล้วมันไม่อร่อยเท่าลูกดิบเนาะ อืม ไม่อร่อยเท่าลูกดิบ ดิบกรอบๆกว่าเนี่ย อืมกรอบกว่าลองกัดดูสิกัดกัด
อันนี้อร่อย
อืม อืม สุกไม่อร่อยจ้ะ บอกเลยผลไม้รุ่นเนี้ย แล้วยิ่งอย่างเงี้ยสุกก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนกันมันจะนิ่มๆมันจะหวานหวานกว่าดิบแต่มันไม่กรอบไง อืม เขานิยมกินดิบกัน อืม พาล่อน
<laughs>
เป็นตระกูลสาลี่ ตระกูลเดียวกับสาลี่ ชอบ อยู่ในเมืองหนาว <laughs> ขึ้นอยู่ตามเมืองหนาว บางทีก็ขึ้นตามถนนหนทางเต็มไปหมดตอนนั้น มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ถ้าเขาปลูกมันจะรสดีเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้คนต่างแดน หาผลไม้ที่เมืองไทยไม่ค่อยจะมี แต่ต่างแดนมีแล้วก็มาแบ่งปันกันเนาะ อืมเป็นผลไม้ราคาไม่ไม่แพงหรอก รสชาติดีก็ไม่แพงแล้ว อันนี้ก็ถูกกว่ากันหน่อย อืม
ผลไม้อร่อย
อืมผลไม้อร่อย
ผผลไม้มีวิตามิน
วิตามิน โอ้โห พูดดี พูดเก่ง เออ บอกที่ลูก
ผลไม้
มีประโยชน์ไหมคะ
จ้ะ
อืมผลไม้มีประโยชน์ น้องไมญ่าหัดพูดไทย นางรู้เรื่องเยอะ นางหยุดเรียนภาษาไทยมาสองปีเอง แต่ก่อนนี้นางเรียนภาษาไทย เรียนภาษาไทยเยอะ
กินกินผลไม้จ้ะ
อืม หนูมีเพื่อนพูดไทยได้ไหม เพื่อนหนูชื่ออะไร พูดไทยได้ เนี่ย
นั่นนี่
โอ้น้องแนนนี่พูดไทยได้ นางมาจากไทย นางก็เลยฝึก พูดกับเพื่อนไปด้วยเลยเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้คนต่างแดน คนไทยในต่างแดนใช้ชีวิต แบบเรียบง่ายกับครอบครัว เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะมายาทำไงคะ
กินผลไม้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป เราไปปิดกัน
ปิดตา
ไปปิดคลิป
วิ่